และเชิญรางวัลครับ เรา สวัสดีครับ ไปดูหนังมาแล้วนะครับ น่ารักมากครับ สวัสดีครับ
เกงเหลืองเนอะ
เพลงเหลืองด้วย ชอบ คุณนี่ไปว่างเกงพี่เขา
โอเคค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะสำหรับสาขาอัลบั้มยอดเยี่ยมนะคะโหวงนี้ รางวัลที่สองสำหรับค่ำคืนนี้นะคะยินดีด้วยกับ The Richman Toy
สุดยอด
ลำดำสนิ่ง Love You นะคะ
ต้องเป็นเป็นปีของเขาทีเดียวนะครับเพราะ
ใช่แล้ว
สามเพลงที่ออกมานะครับสองเพลงที่ออกมานี่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง
อืมโปรดิวเซอร์คุณลุงโลดนะคะคุณวีรนัทและคุณบัญชาสังกัดสมอรูมใช่ค่ะ
ครับก็ สำหรับรางวัลที่สองครับขอบคุณน่าจะเป็นคนเดิมครับแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่า พวกเรามีชื่อวงว่า The Rich Man Toy ครับขอบคุณครับ
The Richman Toy
The Richman Toy ครับ
ขอบคุณนะคะพี่ต้านะคะขอบคุณ